สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มารับชมวิธีการตรวจเช็คอุปกรณ์ควบคุมมอเตอร์นะครับ ในกรณีที่เรามี test lamp เพียงตัวเดียวนะครับ จะตรวจเช็คเบื้องต้นได้อย่างไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้การทำงานก็คือเปิดสวิตช์ on off แล้ว magnetic ภายในของเราไม่ทำงานนะครับ มาดูนะครับ จะเป็น magnetic ตัวนี้นะครับ ไม่ทำงานเรามาตรวจเช็คดูนะครับว่าการตรวจเช็คเบื้องต้นจะเช็คที่ไหนก่อนนะครับอันดับแรกเราก็ต้องเช็คว่ามีไฟเข้าหรือเปล่านะครับ ที่ขั้วนี้ นี่นะครับ มีไฟเข้าเรียบร้อย จากไฟเส้นนี้ ก็จะไปเข้าที่ เบรกเกอร์นะครับ อันนี้ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ ควบคุมมอเตอร์ three phase นะครับ แต่พอดีว่าทดลองภายในบ้าน แล้วก็ต่อเฟสเดียวทดลองก่อนนะครับ จะลองแค่วงจร control นะครับทำไมถึงไม่ทำงานมีไฟนะครับนั้นไฟออกอ่าที่เฟสสุดท้ายนี่มีออกไหม อ่าเปิดเบรกเกอร์ดูนะครับ อ่าเปิดเบรกเกอร์เรียบร้อยที่เฟสสุดท้ายนี่นะครับ อ่ามีไฟติดแล้ว จากสายนี้ก็จะต้องไปเข้าฟิวส์นะครับ อ่าตาม step อันนี้เป็นฟิวส์ control นะครับ ฟิวส์ control มีไฟเข้านะครับ มาดูว่ามีไฟออกหรือไม่นะครับ ตรงนี้ อ่าไม่มีไฟออกนะครับ ก็เป็นไปได้เบื้องต้นนะครับ สันนิษฐานว่าฟิวส์ขาดนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนฟิวส์ดูก่อนนะครับ ก่อนเปลี่ยนฟิวส์เราอย่าลืมปิด เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อป้องกัน อันตรายนะครับปิดเรียบร้อยเช็คดูมีไฟไหมครับ ไฟดับแล้วนะครับ ไฟไม่เข้าแล้ว ก็ดึง แต่สลักซ็อกเก็ตตัวนี้ออกมานะครับ ดึงฟิวส์ออกมานะครับ เราก็ดูว่าฟิวส์ตัวนี้ กี่แอมป์นะครับ ฟิวส์ตัวนี้กี่แอมป์ สี่แอมป์นะครับ เราก็หาซื้อ ฟิวส์กระบอก ขนาด สี่แอมป์มานะครับแบบนี้นะครับ มีขายทั่วไปนะครับ ตามร้านอย่างเช่น ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าไทยวัสดุ เดี๋ยวนี้ร้านส่วนใหญ่มีหมดนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่แอมป์นะครับอ่าแล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ อ่าที่กระบอก กล่องของฟิวส์นะครับ แล้วก็กดเข้าไปให้แน่นนะครับ อ่าแบบนี้นี่เรามาทดลองอีกทีนะครับว่าไฟออกหรือยังนะครับ ไฟออกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไปที่ฟิวส์ อ่าติดแล้วไฟออกไหม อ่ามีไฟออกแล้วนะครับ จากนั้นฟิวส์ก็จะต้องไปที่สวิตช์ควบคุมนะครับอ่าตัวนี้นะครับสวิตช์ on off อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ได้ยินเสียงทำแล้วนะครับตัวนี้เราดูไฟนิดนึง อ่าไฟ อยู่นี่นะครับจางๆอันนี้นะครับอันนี้เป็นไฟออก ไฟออกเรายังไม่ได้เปิดนะครับเราเปิดทดลองเลยมีไฟเข้าแล้ว อ่านี่นะครับ นี่ครับมีไฟติด อ่าตัวนี้ตัวที่ทำงานคือตัวแรกนี่นะครับควบคุมตัวนี้อยู่ เมื่อกี้ไม่ทำงานนะครับเพราะว่าฟิวส์ขาดเราลอง เปิดดูนะครับ อ่านี่นะครับมีเสียง สังเกตแกนสีดำนะครับ อ่าจะขึ้นลงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจเช็คโดยใช้ test lamp เบื้องต้นนะครับ ง่ายๆนะครับเพราะบางทีเราไม่มีมิเตอร์หรือว่าลืมเอาไปก็สามารถใช้ตัวนี้ ตรวจสอบในเบื้องต้นได้นะครับ ถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องพันงานช่างครับ
Versus.